สวัสดีครับ พบกับทีเด็ด LIVESCOREThai ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสี่ วันนี้มีคู่เด็ดทั้งหมด สอง คู่ด้วยกัน คู่ที่หนึ่ง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบเลเวอร์คูเซ่น เวลา สองทุ่มครึ่ง คู่ที่สอง เรอัลมาดริดพบบียาร์เรอัล เวลา ห้าทุ่มตรง มาดูคู่แรกกันเลย โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่น ในสนามซิกนาลอิดูนาพาร์ค มาดูความพร้อมทีมกัน ฝั่งเจ้าบ้านดอร์ทมุนด์ของกุนซือเอดิน เตอร์ซิส เพิ่งจะบุกถล่มไมนซ์สามต่อหนึ่งในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา สำหรับความพร้อมของทีมวันนี้ไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติม นอกเสียจากเหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งยังไม่หายดี คาดว่าเตอร์ซิสเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีเออร์ลิงฮาแลนด์ยืนหน้าลาตข่าย และใช้เจดอนซานโช มาโกรอย และโจวานนี่เรน่าเป็นสามประสานกลางรุกคอยสนับสนุนด้านหลัง มาดูฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นของกุนซือฮันเนสโวฟเพิ่งจะเปิดรังเจ้ายูนิโอนเบอร์ลินหนึ่งต่อหนึ่งทำให้สองนัดที่ผ่านมาเสมอรวดสำหรับความพร้อมของทีมในวันนี้ จะไม่สามารถใช้งานเอ็ดมอนด์แทปโซบากับนาเดียมอามิรีสองแข้งที่ติดโทษแบนสะสมเหลืองครบโควต้าส่วนพวกแข้งเดี้ยงหกรายตามลิสต์ด้านล่าง จะไม่มีชื่อลงเล่นแน่นอน คาดว่าโวฟเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สอง หนึ่ง โดยมีพาทริกซิกรับหน้าที่สังหารตะข่ายเป็นตัวเป้าและใช้เดมารายเกรกับมุสซาดิยาบีเป็นสองกลางรุกคอยสนับสนุนด้านหลัง ท่าทางเกมนี้ เกมนี้เจ้าบ้านดอร์ทมุนด์เตรียมเปิดสังเวียนเชือดโหดอย่างไม่ต้องสงสัย เพราะพวกเขากำลังฟอร์มแรงหาตัวจับยาก หลังกำชัยรวดเจ็ดนัดท้ายทุกรายการ และซัดไม่เลี้ยงรวมๆยี่สิบสามประตูเลยทีเดียว เรียกว่างานดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน สอดคล้องกับทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่น มาพร้อมกับฟอร์มนอกรังพังไม่เป็นท่า ด้วยการกำชัยเพียงหนเดียวตลอด เก้า ครั้งหลังสุดในลีก ซึ่งเสมอ สาม แพ้ ห้า และโดนทะลุงแนวรับยับเยินรวมๆสิบเม็ด ยิ่งไปกว่านั้น มีถึง หก แมตช์ที่ยิงประตูคืนไม่ได้เลย ฉะนั้นก็ไม่แปลกที่เรทจะเปิดเอียงซ้ายฝ่ายเจ้าบ้านขนาดนี้ แนะนำอยู่ต่อไม่ต้องง้อดวง ฟันธงจัดไปครับเสือเหลือง ผลการแข่งขันที่คาด ดอร์ทมุนด์ชนะ สามต่อหนึ่ง ราคาบอลดอร์ทมุนด์ต่อ ศูนย์จุดห้า ต่อหนึ่ง มาดูคู่ต่อไปกัน เรอัลมาดริดเปิดบ้านรับการมาเยือนของบียาร์เรอัล ในสนามเอสตาดิโออัลเฟโดดิสเตฟานโน มาดูความพร้อมทีมกัน ฝั่งเจ้าบ้านเหลือตัวเจ็บค้างสต็อกบางรายในเกมสุดท้ายของฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นดานี่คาบาคาว ไฟลองเมนดี้ และลูคัสวัตเกส รวมถึงกองกลางอย่างโทนี่โครสก็มีอาการป่วย น่าจะได้พักเช่นเดียวกัน ส่วนการจัดทัพแน่นอนว่าเจ้าถิ่นเน้นเต็มสูบเพื่อลุ้นแชมป์นำโดยสามแนวรุก มาโก เซนซิโอ คาริมเบนเซม่า และเอเดนอาซา ขณะที่อิสโก คาเซมิโร่ กับ เฟเดริโก บาเวเด คุมกลาง มาดูฝั่งทีมเยือน ไม่มีปัญหาตัวหลักเจ็บเพิ่มเติมก่อนเกมสุดท้ายของฤดูกาล นอกจากบิเซนเต้ อิบอร่ากองกลางตัวหลักซึ่งเข้าเข้าออกออกโรงหมอตลอดฤดูกาลที่ผ่านมา จึงน่าจะเห็นแกนหลักชุดเดิมจากแมตช์เซบีย่า สี่ประตูต่อศูนย์ลงสนามเพื่อจบสวยๆ ตามแผนการเล่น สี่ สาม สาม นำโดย รูเบน เปนย่า ปาโก อัลกาเซ และเคราด โมเรโน ประสานงานแดนหน้าขณะที่ ราอู อัลบิโอ และปาอู ตอเรส สองเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่ง จะลงปักหลักกันต่อไป ทัศนะของเกมนี้ เรอัลมาดริดต้องชนะสถานเดียว พร้อมกับลุ้นให้แอตมาดริดเสมอหรือแพ้ พวกเขาถึงจะแซงเป็นแชมป์ แต่ก็ไม่ถึงง่ายนัก เนื่องจากต้องลงสนามภายใต้แรงกดดันพอสมควร ทว่าก็ยังไม่คิดมากเท่ากับตราหมี คือขอแค่ชนะไว้ก่อน จึงเชื่อว่าราชาชุดขาว เปิดฉากลุยแหลก และโชคดีที่คู่แข่งในเกมนี้ อย่างบียาร์เรอัลไม่มีภาระอะไร เนื่องจากได้สิทธิ์ยูโรปาลีก แน่นอนแล้วก็คงเล่นไปตามจังหวะ นับเป็นโอกาสดีของเจ้าบ้าน ที่จะบวกเก็บชัยชนะนัดสำคัญ ประกอบกับเกมในบ้านมาดริดแข็งแกร่งเป็นทุนเดิม เมื่อพ่ายครั้งเดียวตลอด ห้า เกมที่ผ่านมา ซึ่งชนะ สิบ ดังนั้นยังเชื่อในความเก๋าของมาดริดบวกสถิติในถิ่นที่ดุดันน่าจะเบียดชนะบียาร์เรอัลได้เป็นอย่างน้อย ราคา หนึ่ง ลูกต่อไปก่อน จัดไปครับเรอัลมาดริด ผลการแข่งขันที่คาดเรอัลมาดริดชนะสองต่อศูนย์ ราคาบอลเรอัลมาดริดต่อ หนึ่ง ลูก หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ